ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมช่อง Adults Movie-TH ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงจุดแตกหักระหว่างเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Pornhub กับบริการทางการเงินอย่าง Mastercard และ Visa ครับ ซึ่งก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมเนื้อหานะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ
You want to go all the way to the store, have to wear that mask.
I think we can work something out.
It's your turn. Just go and get.
ก่อนอื่นเลยเราต้องย้อนกลับมาในวันที่ 13 ธันวาคม 2563 ทางเว็บไซต์ Pornhub ได้ทำการลบคลิปออกจากเว็บไซต์เป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า 13 ล้านคลิป หรือคิดเป็น 80% ของเนื้อหาทั้งหมดของเว็บไซต์ โดยทางบริษัท Pornhub ได้ออกมาแถลงการว่า สิ่งที่เราทำลงไปนั้นเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของบริษัทในการแบนผู้อัปโหลดที่ไม่ได้รับการยืนยัน ซึ่งในขณะนี้เราได้ระงับเนื้อหาที่อัปโหลดก่อนหน้านี้ทั้งหมด ที่ไม่ได้สร้างโดยพันธมิตรด้านเนื้อหา หรือสมาชิกของเว็บไซต์ที่ได้รับการยืนยัน โดยเนื้อหาส่วนใหญ่บนเว็บไซต์ Pornhub ส่วนหนึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ทางออนไลน์ ซึ่งโดนลบออกไปแล้วประมาณ 13.5 ล้านคลิป และในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั้นมีคลิปทั้งหมดเหลือเพียง 2.9 ล้านคลิปเท่านั้น ซึ่งตัวแทนของ Pornhub ได้กล่าวว่า ในขณะนี้กระบวนการลบเสร็จสมบูรณ์แล้ว และการเปลี่ยนแปลงจะมีผลกับทุกช่องทางที่อยู่ภายใต้บริษัทแม่อย่าง MyGeek ในขณะนี้วิดีโอที่ถูกร้องเรียนจะถูกจำกัดการเข้าใช้งาน โดยระบุว่าเนื้อหาได้รับการแจ้งว่าไม่เหมาะสมตามนโยบายความน่าเชื่อถือและความปลอดภัยของเรา เนื้อหาบางส่วนอาจได้รับการกู้คืนเมื่อทางบริษัทได้เปิดช่องทางใหม่ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนแก่ผู้เผยแพร่คอนเทนต์ในปี 2564 การลบคลิปกว่า 13 ล้านคลิปในครั้งนี้นั้น เกิดขึ้นหลังจากที่มีการร้องเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศเด็ก รวมไปถึงเนื้อหาอื่นๆที่ไม่เหมาะสม และหลังจากบทความของ New York Times ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ทำให้ Visa และ Mastercard ต้องเข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้ ก่อนที่ทาง Visa และ Mastercard จะตัดความสัมพันธ์กับเว็บไซต์ Pornhub จากกรณีคลิปอนาจารเด็ก เธอที่เป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์โดยฝีมือของพ่อแม่บุญธรรม ทั้งยังพบว่ามีการอัปโหลดคลิปของเธอลงบนเว็บไซต์ดังกล่าวเรื่อยๆ รวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยเช่นกัน แต่พวกเขาก็แสดงความจริงจังกับการแก้ปัญหาในครั้งนี้ได้อย่างรวดเร็ว เช่น Facebook ที่มีรายงานว่าลบภาพไปแล้วกว่า 12.4 ล้านภาพ ภายในช่วงเวลา 3 เดือน แต่ทางเว็บไซต์ Pornhub นั้นกลับมีรายงานว่ามีการลบคลิปในลักษณะดังกล่าวไปเพียงแค่ 118 รายการภายในช่วงเวลา 3 ปีเท่านั้น ถึงแม้ว่าทาง Pornhub จะออกมายุติการอัปโหลดจากผู้ใช้งานที่ไม่ได้รับการยืนยันโปรไฟล์ และพร้อมจะสร้างทีมเฉพาะขึ้นมาเพื่อกลั่นกรองเนื้อหาที่ผิดกฎหมายแล้วก็ตาม แต่ในที่สุดก็มีข่าวออกมายืนยันแล้วว่า ทาง Visa และ Mastercard ได้ตัดความสัมพันธ์กับทางเว็บไซต์ Pornhub และจะไม่ให้บริการทางการเงินกับเว็บไซต์ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากกรณีที่เกิดขึ้นนั้น ทาง Mastercard ได้กล่าวว่าทางเราจะไม่อนุญาตให้ใช้บัตรของทางบริษัทบนเว็บไซต์ Pornhub อีกต่อไป หลังจากตรวจสอบมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว พบว่าเว็บไซต์ดังกล่าวได้กระทำผิดจริง ส่วนทาง Visa นั้นก็ได้ตัดความสัมพันธ์กับเว็บไซต์ Pornhub นี้แล้วตั้งแต่ในช่วงที่มีการตรวจสอบ ในขณะที่ทาง Pornhub ได้ออกมากล่าวว่า ตนรู้สึกผิดหวังกับทั้งสองบริษัทนี้เป็นอย่างมาก และยืนยันว่าพวกเขาได้ทำตามมาตรการการรับมือข้างต้นแล้ว และยังเผยอีกว่าแม้คลิปส่วนใหญ่ที่เผยแพร่จะอัปโหลดโดยผู้ใช้บริการ และเปิดให้เข้าถึงแบบสาธารณะ แต่ทางเว็บไซต์มีบุคคลที่ทำหน้าที่ตรวจสอบคลิปดังกล่าว และย้ำว่าทางเว็บไซต์จะไม่ยอมให้มีการเผยแพร่คลิปล่วงละเมิดทางเพศเด็ก โดยใช้เครื่องมือจากทาง Google YouTube และ Microsoft ช่วยในการตรวจสอบและลบคลิปที่ผิดกฎหมาย สุดท้ายนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
The king of porn, or better now, the ex-king of porn, even though I probably don't look like a king of porn, but at least I hope I don't. Well, not negative or positive, whatever. But yes, so the reason for that is that between 2007